สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาแบ่งปันสูตรเด่นบนสูตรเก่านะคะ2สูตรเนาะ ก่อนจะมาดูสูตรนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคค่ะ จากช่องจับเลข channel นะคะ มาดูสูตรเลยนะคะ สูตรนี้ อันนี้สูตรที่1หรือสูตรที่2แป๊บนึงนะคะ อ๋อ อันนี้สูตรที่1นะคะ เข้ามาแล้ว15งวดติดนะคะ มาดู งวดแรกนะคะ สูตรนี้ใช้10ท้ายครั้งที่1คูณ หน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ ก็ จะได้4 5 6ออก5 4 4นะคะ เข้า2ตัวเนาะ เข้าที่ หลักร้อยกับหลักสิบหลักหน่วยนะคะ เบิ้ลข้างหลังเนาะ ตัวมันเล็กไปเนาะ เดี๋ยวแอดขอขยายหน่อยนะคะ มาดูงวดที่2นะคะ งวดที่2ได้6 7 8ออก9 7 9นะคะ เข้าที่เลข7หลัก10นะคะ สูตรนี้ชอบมาหลัก10กับหลักหน่วยนะคะ มีจะหลุดไปหลักร้อยแค่2งวดเองนะคะ มาดู งวดที่3นะคะ ได้4 5 6ออก0 6 3เข้าที่เลข6เนาะหลัก10สูตรนี้แอดเพิ่งไปหาเจอในเล่มเก่าของแอดนะคะ เอามาดู งวดที่4นะคะ ได้901ออก395เข้าที่เลข9นะคะ หลัก10มาดูงวดที่5นะคะ ได้6 7 8ออก603มีงวดนี้หลุดมางวดหนึ่งนะคะ เข้าหลักร้อย ส่วนใหญ่จะเข้า10กับหน่วยนะคะ มาดูงวดที่6นะคะ ได้6 7 8ออก6 2 6สูตรนี้เข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยเป็นเลขหามนะคะ มาดูงวดที่ 7 นะคะ งวดที่ 7 ได้ 678 ออก 481 เข้าที่เลข 8 หลัก 10 นะคะ งวดที่แล้วแอดไม่ได้ดูเลขนี้เนาะเพราะแอดยังหาเลขไม่เจอนะคะ เพิ่งมาเจอเมื่อสักพักนี่เอง แอดก็เลยลองไล่สูตรดูนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่ 8 นะคะ 567 ออก 598 เนี่ยค่ะ มีหลักร้อยอย่างเดียวนะคะ มี 2 งวด ก็คืองวดที่ 5 กับงวดที่ 8 เนี่ยค่ะ ที่เหลือก็จะเป็น 10 หน่วยแล้วนะคะ เอามาดูงวดที่ 9 นะคะ 9012 ออก 116 นะคะ เข้าที่หลักร้อยกับหลัก 10 อันนี้กลับมาเข้าหลัก 10 แล้วนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่ 10 นะคะ 901 ออก 690 เข้าที่หลัก 10 กับหลักหน่วยนะคะ งวดนี้ มาดูงวดที่ 11 นะคะ ได้ 123 ออก 593 เข้าหลักหน่วยนะคะ เข้าที่เลข 3 เนาะ มาดูงวดที่ 12 นะคะ ได้ 234 ออก 504 เข้าที่เลข 4 หลักหน่วยนะคะ เข้าหลักหน่วยมา 3 งวดติดแล้วเนาะ อ่ะ มาดูงวดที่ 13 นะคะ งวดที่ 13 ได้ 890 ออก 503 เข้าที่เลข 0 แล้วนะคะ หลัก 10 ทีนี้ มาดูงวดที่ 14 นะคะ งวดที่ 14 ได้ 678 ออก 336 เข้าหลักหน่วย กลับมาเดินที่หลักหน่วยนะคะ เอามาดูงวดที่ 15 นะคะ ได้ 234 ออก 041 เข้าที่เลข 4 หลัก 10 ความจริงสูตรเด่นบนน่ะมันมี 4 ชนหลายสูตรนะคะ แต่แอดไม่ได้ไล่สูตรเอง ช่วงที่แอดติดซีรีส์นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่ 16 นะคะ ได้ 4 5 6 อ่ะ มาดูสูตรเลยนะคะ 10 ท้ายครั้งที่ 1 คูณด้วยหน่วยท้ายครั้งที่ 1 ก็2คูณ2ก็ได้2ขอโทษค่ะ ลิ้นพันกัน เป็นหวัดด้วยนะคะ2คูณ2ก็ได้4นะคะ4 5 6เสียงเริ่มไปไม่ไหวแล้วอ่ะ4 5 6นะคะอ่ะมาดูสูตรที่2นะคะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูก่อนเนาะสูตรแรกเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ สูตรนี้เข้าหลัก10หลักหน่วยนะคะ ก็จะมาหลักหน่วยอย่างเดียวก็คือ2งวด งวดที่5กับงวดที่8นะคะ อ่ะ แอดขอข้ามไปสูตรที่2แล้วนะคะ อ้าวขอโทษนะคะ สูตรที่2แอดไล่สูตรไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวไว้ขอยกไปคลิปหน้ากันแล้วนะคะ คลิปหน้าก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคลิปหน้าเป็น2สูตรนะสูตรคลิปนี้เป็นสูตรเดียวไปก่อนนะคะแอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแอดจดสูตรไม่เสร็จนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอด ให้ดูนะคะอ่ะ ย่อให้เนาะ ได้แล้วนะคะ ได้แล้วเนาะสูตรเนาะนี้เนาะ แอดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ เดี๋ยวขอค้างไปนะคะคลิปหน้าสองสูตรนะคะสูตรเก่านะคะ แอดขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ